สวัสดีลูกค้าทุกท่านค่ะ อยู่กับน้ำตาลอีกแล้วนะที่ร้านวรทิพย์แทรกเตอร์ค่ะ วันนี้หนูก็มีรถเข้าใหม่มานะคะ เป็นคูโบต้า L4018 ค่ะ นี่เลย 40 แรงม้านะคะ จากค่ายคูโบต้าสีส้มแป๊ดแบบนี้นะคะ จดทะเบียนปี 60 ค่ะ 2560 นะ ได้อุปกรณ์ใหม่ยกเซตเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นใบมีดหน้า ทางร้านเราใส่เป็นของใหม่ด้วย แล้วก็ผานหลังทางร้านเราก็ให้เป็นของใหม่นะ เป็นยี่ห้อ LCS ค่ะ ขนาด 6x22 นะคะ เดี๋ยวหนูจะขึ้นรูปไว้ให้นะคะ ในส่วนของผานหลังค่ะล้อยางคู่หน้าทางร้านเราก็เปลี่ยนไว้ให้ใหม่ด้วยนะคะ ใส่เป็นล้อยางคู่หน้าใหม่ด้วย คันนี้มีการทำสีบ้างนะคะ เพื่อความสวยงามค่ะ บางจุดมีการทำสีในส่วนของกระทะล้อค่ะ แล้วก็มีการทำสีด้านหลังเนาะ เครื่องระบบการทำงานใช้เทตะได้ตามปกติเลยเนาะ ไม่มีปัญหาแน่นอนนะคะคันนี้ซีลไม่มีรั่วไม่มีเยิ้มนะคะ ขับไปไม่มีหอนแน่นอนนะคะ ในส่วนของล้อยางคู่หลังค่ะ ทางร้านเราไม่ได้เปลี่ยนไว้ให้นะ อันนี้ก็มาจากบริษัทเลยนะคะ เดิมๆมาจากบริษัทเลย นี่นะคะ มีการเก็บสีในส่วนของกระทะล้อนะ เดี๋ยวเราจะพาชมในส่วนของเบาะแล้วก็หลังคาค่ะ ยังเอาไปใช้งานกันได้อีกยาวๆนะคะ ดูจากสภาพแล้ว เกียร์ก็เป็นเกียร์คลัสเทิลนะคะ เป็นเกียร์แบบใหม่ เป็นเกียร์แบบระบบมือแล้วเนาะ ง่ายนะคะ ต่อการเข้าเกียร์แล้วก็สะดวกมากๆด้วย อันนี้เดี๋ยวเราให้ชมด้านหลังนะคะ ระบบ PO ไฮดรอลิกยกขึ้นลงใช้งานได้ตามปกติค่ะ ยกขึ้นลง smooth เลยนะคะ PO ก็หมุนได้ตามปกติค่ะ มีการทำสีบ้างนะคะ บางจุด คันนี้อุปกรณ์ 2 ชิ้นจดทะเบียนปี 60 นะคะ ได้อุปกรณ์ใหม่ยกเซตเลย ราคาอยู่ที่ 430,000 บาท ส่งฟรีทั่วไทยค่ะ ถ้าท่านใดสนใจติดต่อเข้ามาได้นะคะ ที่เบอร์ 087-573-4727 ค่ะ ร้านตั้งอยู่ที่ตำบลท่ามะเขือ อำเภอคลองขลุง จังหวัดกำแพงเพชรนะคะ ถ้าอยู่ละแวกนี้ก็ทักมาขอ location หนูได้นะ เดี๋ยวหนูจะส่ง location ไปให้นะคะ ทางร้านเรายินดีให้บริการมากๆเลยนะคะ ถ้าท่านใดจะมาชมของจริงหน้าร้านนะ มาทดลองขับกันได้นะคะ มาพูดคุยต่อรองราคากันได้นะคะ ราคาคุยกันได้นะคะ 430,000 บาทคุยกันได้ค่ะ เดี๋ยวหนูจะให้ชมไมล์นะคะ ลืมบอกเลขไมล์ไป เลขไมล์อยู่ที่ประมาณ 614 ชั่วโมงการทำงานค่ะ ประมาณนี้เนาะ 614 ชั่วโมงการทำงาน นี่เลยนะคะ ก็ส่วนลูกค้าที่อยู่ไกลเนาะ ก็สามารถที่จะโอนมัดจำมาจองกันได้นะคะ 1-20,000 ค่ะ ไม่ต้องมาดูรถเลย แต่ว่าถ้าลูกค้าท่านใดอยากได้คลิปวิดีโอรูปถ่ายเพิ่มเติมตรงไหนนะคะ ก็สามารถที่จะทักมาขอหนูได้นะ เดี๋ยวหนูจะทิ้งID Line แล้วก็เบอร์โทรศัพท์แล้วก็รายละเอียดของรถคันนี้นะคะ ไว้ใต้คลิปทั้งหมดเลย ก็สามารถที่จะ add ไลน์มาพูดคุยกันได้นะคะ ถ้าท่านใดสนใจก็สามารถที่จะโอนมัดจำมาจองกันได้ค่ะ 1-20,000 ส่วนที่เหลือก็เก็บเงินปลายทางพร้อมรับรถค่ะ เดี๋ยวจะขอจบคลิปการรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ แล้วก็ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ ขอบคุณค่ะ